แก ฉันตื่นเต้นน่ะ
โอ้โหนี่มือเย็นเจี๊ยบเลยนะตาขึ้นจ้าไม่ใช่แกขึ้น
ก็ถ้าฉันขึ้นเองฉันคงไม่ตื่นเต้นแบบนี้หรอก
เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
น้าอาจเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
น้าแค่ตื่นเต้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวอีก10 นาทีเข้ารายการนะครับ นักร้องหลังเวทีพร้อมไหมครับ
เฮ้ย พี่ครับ พอดีว่า เดชนะไม่อยู่ครับพี่
เอ้าแล้วน้องเขาหายไปไหนครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพอดีผมโทรหาแล้วเขาก็ไม่รับโทรศัพท์
ซิม รายการสดนะเว้ยไปตามมา standby เลย
เฮ้ยพวกมึงอะไปตามไปดิ
เร็วๆ
เดี๋ยวมานะแก เดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวมาค่ะโทษนะคะ ทำไมไม่รับสายสักทีเนี่ย แต่บ้านี่โทรศัพท์ก็ไม่เอาติดตัวไปด้วยอีก
เป็นไงบ้างแก เจอไหม
ไม่เจอเลยแกโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย
เฮ้ยมันหายไปใสเมื่อกี้ยังอยู่
นี่พวกคุณดูแลนักร้องของคุณยังไงกันผมบอกให้ standby รอไปไหนก็ควรที่จะต้องแจ้งก่อนสิ
คือต้องขอโทษด้วยนะคะปกติแล้วเนี่ยเดชเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่องานมากเลยค่ะไม่น่าจะทิ้งงานไปแบบนี้แน่นอนค่ะเดี๋ยวยังไงพวกเราจะรีบตามตัวเดชให้เจอนะคะ
แต่นี่มันรายการสดนะคุณรอไม่ได้แล้วจะถึงเวลา on air แล้วด้วยเนี่ยรายการเสียหายใครจะรับผิดชอบ
ถามหาคนรับผิดชอบตอนนี้มันไม่มีประโยชน์นะคะคือทางวงคุณแคนเนี่ยก็น้อมรับความผิดทุกอย่างแล้วค่ะ สิ่งที่ต้องทำนะตอนนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ไอ้แก้นะมันก็ต้องแก้อยู่แล้วครับแล้วคุณจะแก้ยังไง
คือ ฉันขอเสนอให้มีการเปลี่ยนคิวร้องเพลงทั้งหมดค่ะ เริ่มจากการที่ให้ต้าเขาขึ้นร้องเพลงก่อนพร้อมกับการพูดคุยกับคณะกรรมการหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เปิดตัวว่าวงคุณแคนมีพี่น้องสองคน แล้วก็ตามด้วยเดชชนะขึ้นร้องเพลงเป็นลำดับค่ะ
แม่นครับ เปลี่ยนได้บ่
นี่คุณเป็นใครคุณจะมาเปลี่ยนสคริปต์รายการมั่วซั่วแบบนี้ได้ยังไงฮะ
งั้นถ้าต้องรอหาตัวเดชชนะให้เจอเนี่ยรายการก็เสียหายไปด้วย สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนไม่ใช่มาเท้าเอวีนพวกเราแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ
นี่คุณ
ทำตามที่เขาบอก
อะไรนะครับ
เปลี่ยนสคริปต์ตามที่เขาบอกตอนนี้เดี๋ยวนี้ด่วน
ครับครับ เฮ้ยทุกคนเปลี่ยนคิว
คุณครับ
ขอบคุณค่ะขอโทษจริงๆค่ะ ยุเอางี้แกไปบอกต้าเดี๋ยวฉันรีบไปตามตัวเดชก่อน
โอเค